ก้อนหินสองก้อน ใส่ก้อนหินเวลามันลงน้ำใช่ไหมมันมีหัวอาหารใช่ไหมหัวอาหารปลาดุก มันจะลอย ถ้าเกิดเราไม่ใช่เหยื่อนะ มีหินสามก้อนอยู่ในนี้ <coughs> อากาศจะส่งฮ้อนๆแต่ที่เราเอาออกนี่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะ ที่เราเอาออกเราก็เอาไว้ผัดใหม่ เอาไปผัดใหม่ ให้หอม ผัดใหม่ให้หอมแล้วก็เราไม่ใส่หินเข้าไปอ่ะ เวลามันโดนน้ำมันมีหัวอาหารปลาดุกมันแห้งใช่ไหมมันก็จะลอยน้ำขึ้น ลอยขึ้นมามันก็จะมาอยู่แถวหลังคามุ้งเนี่ย มานี้ก้อนหินสองก้อน ใส่ก้อนหินเวลามันลงน้ำใช่ไหมมันมีหัวอาหารใช่ไหมหัวอาหารปลาดุก มันจะลอย ถ้าเกิดเราไม่ มานี้ใส่เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมจ้า เอาเหยื่อมะเกาออกเอาเหยื่อไม้ใส่เมื่อนี้ป้าสิบไปใส่แล้วนั่งไฟนะอันใหญ่นี่มันอย่างได้หินได้เนี่ยแล้วก็เอามาใส่ต่อเหยื่อ ถ้าปูไม่มีเนาะถ้าปูไม่กินหมดมันก็ผสมหัวอาหารปลาดุกเพิ่ม แค่นี้เลยจ้ะที่เราเอาออกนี่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะ ที่เราเอาออกเราก็เอาไว้ผัดใหม่ เอาไปผัดใหม่ ให้หอม ผัดใหม่ให้หอมแล้วก็นี่จ้ะมัดไว้แต่ไม่ใช่เหยื่อนะ มีหินสามก้อนอยู่ในนี้ <coughs> อากาศจะส่งฮ้อนๆมานี้ไม่ใช่เหยื่อนะ มีหินสามก้อนอยู่ในนี้ <coughs> อากาศจะส่งฮ้อนๆอันใหญ่นี่มันอย่างได้หินได้เนี่ยนั่งมาไปใส่มาทำจ่อมกุ้งดีกว่า ที่จริงวันนี้ว่าจะไม่ใส่ว่าเกียร์เพียว่าจะพักผ่อน <laughs> แดดใส่เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมจ้าเอาเหยื่อมะเกาออกเอาเหยื่อไม้ใส่เมื่อนี้ป้าสิบไปใส่แล้วนั่งไฟก้อนหินสองก้อน ใส่ก้อนหินเวลามันลงน้ำใช่ไหมมันมีหัวอาหารใช่ไหมหัวอาหารปลาดุก มันจะลอย ถ้าเกิดเราไม่ ใส่เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมจ้า เอาเหยื่อมาเกาออกเอาเหยื่อไม้ใส่เมื่อนี้ ป้าสิบไปใส่แล้วนั่งไปเข้าไป ไม่ใช่เหยื่อนะ มีหินตามก้อนอยู่ในนี้ <coughs> อากาศจะส่งห่อนๆผสมหัวอาหารปลาดุกเพิ่ม แค่นี้เลยจ้ะนั่งมาไปใส่มาทำจ่อมกุ้งดีกว่า ที่จริงวันนี้ว่าจะไม่ใส่ว่าเกียร์เพีย ว่าจะพักผ่อน <laughs> แดด ใส่เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมจ้า เอาเหยื่อมาเกาออกเอาเหยื่อไม้ใส่เมื่อนี้ ป้าสิบไปใส่แล้วนั่งไปนะ แล้วก็เอามาใส่ ต่อ เหยื่อถ้าปูไม่มีเนาะถ้าปูไม่กินหมดมันก็เอาแต่ตอนเช้าหนาวหนาวมื้อเช้าไปยามกุ้งหนาวอากาศหนาว เนี่ยจ้ะ ก้อนหินสองก้อน ใส่ก้อนหินเวลามันลงน้ำใช่ไหมมันมีหัวอาหารใช่ไหมหัวอาหารปลาดุก มันจะลอยถ้าเกิดเราไม่ใช่เหยื่อนะ มีหินตามก้อนอยู่ในนี้ <coughs> อากาศจะส่งห่อนๆหินสามก้อนเลยนะเนี่ยไม่ใช่ ใส่ปลาร้าเพิ่ม ผสมหัวอาหารปลาดุก เพิ่ม ไป <coughs> เดี๋ยวกุ้งมันจะไม่เข้าข้างในไง เพราะฉะนั้นเราใส่หินไว้เวลาเราใส่ไปในน้ำมันก็จะจมอยู่ตรงกลางๆพอดี โอ้ยแดดส่องคนเพื่อน ใส่ปลาร้าเพิ่ม ผสมหัวอาหารปลาดุก เพิ่ม ไป มานี้ แต่ที่เราเอาออกนี่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะ ที่เราเอาออกเราก็เอาไว้ผัดใหม่ เอาไปผัดใหม่ให้หอม ผัดใหม่ให้หอมแล้วก็ เหยื่อเราทำไว้ทำครั้งหนึ่งสอง เดี๋ยวกุ้งมันจะไม่เข้าข้างในไง เพราะฉะนั้นเราใส่หินไว้เวลาเราใส่ไปในน้ำมันก็จะจมอยู่ตรงกลางๆพอดี โอ้ยแดดส่องคนเพื่อน ทำได้2 วัน ผัดเหยื่อไว้ครั้งหนึ่งจะทำได้2 วัน จ้ะ มานี้ อันใหญ่นี่มันอย่างได้หินได้เนี่ย ก้อนหินสองก้อน ใส่ก้อนหินเวลามันลงน้ำใช่ไหมมันมีหัวอาหารใช่ไหมหัวอาหารปลาดุก มันจะลอยถ้าเกิดเราไม่ ผสมหัวอาหารปลาดุกเพิ่ม แค่นี้เลยจ้ะ ใส่ปลาร้าเพิ่ม ผสมหัวอาหารปลาดุก เพิ่ม ไป เอาแต่ตอนเช้าหนาวหนาวมื้อเช้าไปยามกุ้งหนาวอากาศหนาว เนี่ยจ้ะ มันก็มีเหลือกลับมาผัด ยังเหลืออีกครึ่งนึงอยู่ ที่เราไปใส่นะ นี่จ้ะ อันนี้ไม่ได้ใส่เยอะตอนแรกว่าจะไม่ใส่นั่งไปไม่ใช่เหยื่อนะ มีหินตามก้อนอยู่ในนี้ <coughs> อากาศจะส่งฮ้อนๆ เอาแต่ตอนเช้าหนาวหนาวมื้อเช้าไปยามกุ้งหนาวอากาศหนาว เนี่ยจ้ะ ไม่ใช่เหยื่อนะ มีหินตามก้อนอยู่ในนี้ <coughs> อากาศจะส่งฮ้อนๆเอาแต่ตอนเช้าหนาวหนาวมื้อเช้าไปยามกุ้งหนาวอากาศหนาว เนี่ยจ้ะ นั่งมาไปใส่มาทำจ่อมกุ้งดีกว่า ที่จริงวันนี้ว่าจะไม่ใส่ว่าเพียๆว่าจะพักผ่อน <laughs> แดด ประมาณนี้แหละเอาเหยื่อเก่าออกแล้วก็ใส่เหยื่อใหม่ แต่ที่เราเอาออกนี่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะ ที่เราเอาออกแล้วก็เอาไว้ผัดใหม่ เอาไปผัดใหม่ให้หอม ผัดใหม่ให้หอมแล้วก็แต่ที่เราเอาออกนี่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะ ที่เราเอาออกแล้วก็เอาไว้ผัดใหม่ เอาไปผัดใหม่ให้หอม ผัดใหม่ให้หอมแล้วก็ เดี๋ยวกุ้งมันจะไม่เข้าข้างในไง เพราะฉะนั้นเราใส่หินไว้เวลาเราใส่ไปในน้ำมันก็จะจมอยู่ตรงกลางๆพอดี โอ้ยแดดส่องคนเพื่อน นั่งมาไปใส่มาทำจ่อมกุ้งดีกว่า ที่จริงวันนี้ว่าจะไม่ใส่ว่าเพียๆว่าจะพักผ่อน <laughs> แดด แล้วก็เอามาใส่ ต่อ เหยื่อถ้าปูไม่มีเนาะถ้าปูไม่กินหมดมันก็ มันก็มีเหลือกลับมาผัด ยังเหลืออีกครึ่งนึงอยู่ ที่เราไปใส่นะ นี่จ้ะ อันนี้ไม่ได้ใส่เยอะ ตอนแรกว่าจะไม่ใส่นั่งไปซองเพื่อนๆเอ้ยตั้งโทรศัพท์กับเบิงแดด นี่แหละจ้ะ มานี้ ใส่ปลาร้าเพิ่ม ผสมหัวอาหารปลาดุก เพิ่ม ไป ซองเพื่อนๆเอ้ยตั้งโทรศัพท์กับเบิงแดด